สวัสดีค่ะ ก่อนนอนนะคะ มีอีกคู่หนึ่งมานำเสนอนะคะ วันนี้เอ่อจะเห็นได้ว่านิวซีแลนด์นะคะ make the best performance นะคะของของเอ่อ the most of our currency นะคะก็แล้วก็เอ่อ U S currency เอ่อ U S dollar เนี่ย going to the downside นะคะ อย่างชัดเจน จากการอ่อนค่าของ U S ในในในส่วนมากนะคะ แล้วก็เเรามาดูในคู่ของ New Zealand U S D นะคะ จะเห็นได้ว่า price เนี่ยมามา test เส้นที่ หนึ่งหกศูนย์สี่หกเก้า นะคะเอ่อหลายครั้งแล้วนะคะ สาม ครั้งนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ซึ่งเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นแนวต้านที่สำคัญนะคะ so ก็เลยจะ place order เหนือเส้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็น breakout trade นะคะ ก็คือถ้ามันสามารถทะลุแนวต้านนี่มาได้ ก็จะเข้า order buy stop นะคะ แล้วก็หวังผลอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง pip นะคะ stop loss ประมาณ ยี่สิบหก pip ประมาณ สามสิบหก pip ค่ะ ก็คือเป็น risk เอ่อ ratio หนึ่ง หนึ่ง นะคะ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เวลาเราเทรดเนี่ยทุกครั้งควรจะควรจะมี stop loss นะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้เป็นการวางแผนการเทรดที่ชัดเจนนะคะ ประมาณ สี่สิบ pip นะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าคู่นี้จะทำกำไรได้หรือเปล่านะคะ ส่วนข่าวในพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีข่าวเกี่ยวกับ Australian ช่วงเช้า อาร์ บี เอ อาร์ บี เอ Gov Speaking ก็น่าจะได้เทรดพรุ่งนี้เราน่าจะได้เทรด Australian นะคะ เราต้องมาดูกันว่าเอ่อ อาร์ บี เอ เนี่ยคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับการเงินหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีข่าวที่น่าสนใจก็คือ European ตรงนี้นะคะ ก็น่าจะสามารถเข้าเทรด European แล้วก็ U S D ได้นะคะ ขอให้โชคดีในการเทรดนะคะ Good night ค่ะ